เอาละเขากลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับผมเฟรมเกมเมอร์นะ เราจะมาเล่นเกมนะครับ ใน part สองเนี่ย part สองที่เราจะ สร้างฟาร์มอ้อยเนี่ย นะฮะ เออ ตอนนี้ผมก็ได้อ้อยมาแล้วสิบสี่อัน แล้วก็มาอีก ประมาณอีกสองสามชุดนะ นะครับ เรามาเออ เรามา อุ๊ยอุ๊ย เรามาอุ้ยแป๊บนะ เรามาสร้างกันเลย นะ นี่คือฟาร์มอ้อยเรานะครับครับ รอสักครู่นะ อุ้ยแหลก แป๊บแป๊บวัดแป๊บ นะรอสักครู่หนึ่ง บายน้องรัก ยก บาย เออ เออเมื่อกี้คุยกับน้องนะน้องก็กลับบ้านไปแล้วนะ โอ้ยสัก เมื่อกี้น้องก็กลับบ้านไปนะตอนนี้ผมก็อยู่คนเดียวแหละไม่มีเพื่อนเล่นละ นะ โอ้ย โอ้เราต้องเอาดินมาใช่ไหมเนี่ย โอ้ไอสัตว์ มาเป็นการทุบอีก นะ ก็รอสักแป๊บหนึ่ง นะครับ โอเคครับ แค่นี้พอนะ ก็ไปเอาบล็อกดินมานะครับ แล้วก็ใส่เลย ใส่แม่งเลยนะ แล้วก็ไปเอาน้ำมาสิ อ้าวดินหมดไปขุดนะ ไปหาอ๋อไอ้เชี่ย ไปหาดินกันนะ เอาดินมาเยอะๆเลย นะครับครับ สร้างต่อไปนี้ รอสักครู่นะครับ นี่ เสร็จแล้วก็ใส่ไฟเลย แล้วก็ไปหาเออ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปหาน้ำเออ แม่งจำชื่อน้ำไม่ได้เราชิบหายเลย นะฟาร์มอ้อยอยู่ในบ้านนะ ไม่มีใครที่ไหนทำบ้านนะ นะ นี่นะ เราก็ไป อ้าวไม่มีห้องน้ำเปล่าวะ อ้าวสวยแล้วสิครับ ไม่มีห้องน้ำ ใครครับน้ำ เออกูมีนี่อยู่ ลืมไป อ้าว มันครับยังไงวะ กูนี่ ลืมนะ ครับยังไงวะ อ้าว เออ นี่ไง เจอละ โอเค เราก็ไปตักน้ำกันเลย ไหน น้ำอยู่ไหนวะ ที่แถวนี้มีน้ำเปล่าวะ แถวนี้มีน้ำเปล่า นั่นไงกูเจอละ เราก็ไปใส่เลยนะครับ นะครับ รอสักครู่ โอ๊ยโอ๊ยเออ เลยประตูนะ สักครู่คือ นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นะ ก็เสร็จละ โอเค ไปหาน้ำต่อ น้ำอยู่ไหนวะ เมื่อกี้กูยังเจอเลย เออ นี่ป่าวะ เอาไม่ใช่ เอาไม่กินน้ำอยู่ไหนวะ เออลืมละ เออ นั่นไงกูเจอละ กูเจอละ เออ แล้วก็เอาขุดดินไปด้วยเนี่ย โอเค โอเค ได้มาเยอะละ เราก็ไปสร้างกันต่อนะ อ้าว เอาน้ำมาขันเดียวเหรอวะ ไอ้เหี้ย แม่งก็นึกว่าเอามาสองขัน ปวดหลังว่ะ เอ้า เฮ้ย กูนี่หลงอีกละ เออ น้ำข้างบ้านกูก็มีไอ้สัตว์ทำไมต้องเดินไปไกลด้วย ไอ้เชี่ย มันอันตรายนะ มันอันตรายนะ ชุบ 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 โอเค แล้วก็ไปเอาน้ำเลยนะ อ๋อ ผมก็เอาไว้แค่นี้ละกันนะ ผมขอลาไปก่อน ช่วงนี้อย่าลืมกด ซับสไครบ์ หรือกด ตามนะครับ Goodbye จุบุจุบุ อย่าลืมกดติดตามละ